ฉันนาันรับที่เจาะคไปจะไปจะงงเช่นเช่นไปเที่ยงที่ไเขาบอกที่ว่าเอาเก่ามุ่งเออพอดีวันดีไปพอดีเขาพอดีทีได้โทรบาวร้านนั่งตลามันว่ไรกระทามันว่าอันบ่าวอีกทีหนึ่งก็ได้ขนาดข่าวบเที่ยงนักข้าว่าเที่ยงมากมากอะไปรับโชคเขาแบบโอเคได้แล้วไป ต่อหาบเอาเสียมันทงชีมาเอเสียพอเขาำรถสบอติดปันไดเห็นไหมเรแลอยตอนตอนนี้อันสาราว่างนะบอเขากำลังเขาอยู่นเขาเหลวกระเหลวทงชีมากระเลวก็เอาคุบลงอ๋อเผาเผานคนอื่นนั่นแล้วก็เอาเอาตเอาอาตอนนี้ลงไปจัดต่ออือ่อพิบอกว่ามันสาราทีา สวดจากมือปะสวดซ้ันสวดเปนน้เช้าว no. ันตดมกันเอ้ยอัท่านเท้าสวดอันเมื่อนี่เมื่อนี่เพิ่นเพิ่นเอาลงเพิ่นสวดบอกมาอนี่ไม่ได้เอาลงปสวดรถน้ำชกรถก็สวดรถน้ำรถน้ำชกแล้วเขาอันเขาลงบุญไปอจจิบีท่านรถน้ำชกเนาะโมกงท่านบอกมาจะพูบกาแล้วบ ออกไปแล้วหักโอ้เพื่อนสิฮอดเนาะองค์เทพอืนั่นไก่อ่าพระท่านเปืดอางพุาชมันปรมเนวายูอีสานเขานในหึ่อยู่อท่านาะว่าถ้าถ้ารถน้าโชคนะพรท่านถ้าลรไปคือคืนนี่นหะเออสิท่านก็หาเกาไปก็ยังนิกัเปนยกเนาะรวมสัคมโยนกเป็นคนสูก เห็นเห็นอันหมู่หมู่เฮ็ดงานนํากันบ่ที่เอาลงเห็นเจ้าอันนั่งอยู่กลางชอปดอนกับนังมูยืนอยู่อ๋อนี่เนาะเป็นกําแพงกําแพงอันนี้เนาะเรกว่าผนังบ้านผนังยังซะดอกอําแพงอันนี้บ่นผนังําแพงัวเนาะวาอมันเป็นซาั่นอ เปิงกับปิตาย่นอยู่นาแบบโอ้เห็ดราคาแบบแบบทับฟูถัดแบบฟูยตรงน่าซานด้วยมองลูกวันเสียอืมหน่าซานพาภูมิมันสร้างชายสร้างอันนี้ฟังฟังสนุนสร้างับบก็เป็นซานพาภูมิซานตายายเราจะฟังนี่ก็ลูกวันเสียสิบหัวเข้าไปเนี้ยหเข้าไปเออดินยันอ่ะแบบเห็นแล้วอ้ยแบบ เห็นผ้าปันเพื่อนเราลงไหมดเช่นน่ะแมีมีอันคนคนหุ่นจักกันนะเอฟซีนะเพิ่นเพิ่นเพิ่นแบบว่าเพิ่นเป็นเพื่อนกันกับอันคนอยู่ในหันคนอยู่เชียงใหม่เพื่อนอะเพื่อนก็ได้โอ้ว่าโลมันกลมเพื่อนว่าเพ่นก็ได้ส่งมาให้เบิ้งที้ก็ไม่ได้เห็นดอกส่งมาให้เบิ้งครับก็ได้เบิ้งโทรถามเบิ้งปนีก่อนว่าเรียบร้อยแล้วบ่ มาแล้วเอาโชมาค่ะจะชนอะไรที่ใครเอาชคว่าว่าถ้าแกตัวบ้ามองมันตละาวมาชนอยังเรามีเรามีประกันอย่างอยู่บ่ปะมีประกันรางคมยังไงอยู่ที่

เอาคือเฮาเอาคือว่าบอกยังไงคือในน้ำญาติผ huh. uh ู้หนึ่งเนาะแบบว่าไปร่วมงานเขาเขาอันนั่งเวนไปบอนั่งเวีนมากอานงันเอาอันเอันที่หน้ามากทดลองเขาก็ไปหาคนก็ทำกันอืออาันมามืออื่นเนาะบ่แต่ไกลนั่นนะไปบ่ได้ตีเพราะพี่แดกอ่ะท่านว่า อ้าเอเอาองคนกเอาขนาดว่าอไปกันีคสองคนอือไปกันั่งโม่สองคนบ่อเออไปกันองโมระคอีตนนี้ตัว็อไปขอกเราไม่ก็ข่าหรืองกระเดาหัหน้ามือัองโม่เราไม่ได้ไปบ่ะน้ำมืก็ต่อ่าข้าวรอก็ได้หาวหน้าืแต่เนี่ยนไม่ได้ไปบ่ะต้นต่ป่นล้างของนาผลนอกใจวะผมบ่ปะ แล้วเมียพ่นบ่ไป้ไปบอบ่นบันปน้ินนเป็นสืาศึาเพิานนี้เขาก็ไดใจกนดี้วก็บหอยไตหน้าก็ชอบไตอย่งพวกเราก็่าบหยได้ยุ่งี่เขาชอบให้ที่มนก็หน้เป็นน้ำน้เยอะก็ได้อก็ต้องคือชะาเราคือชะตชะาอยู่วันกับมีลูกน้อยดิลูกเพันกับไปโยน้ำบอที่นูไอาลูกงูเบ้าออ ตอนตอน,นี้ก็ย่น้ากันนะยูเขานั่งอยู่ตรงนี dim? ้เออเยืนงไปนิดคดยวโอเก็ไปนั่งไปนั่งคุยกันอีอืมสีคุยน้าเจ้าดีเลยเนาะใช่ไเลใช่โมเป็นงินหบบกระจากรหั่นหั่นช่อมาทำดีถือช่วก็แล้วทำแันดีๆถือช่วยจว่าไขัช่วยข้างช่วย่กระจากตังคนตามไปคระจากรูที่ม่เอียงอูกอืม มันเป็นเว้นกรรมของไคยของมันแหละการทําตาท่านาทีอ่างเหลือจะทำวางเนตาทนาทีห้ากาทนาทีหน่นาทีเนี่ยเก่าจะในาทีเน่งไม่โอ้ยเราไปงับนี่วะโอเคเออไปเดินๆคไปน กอยู่่กลงน้ไมตอนนี้ยังอยู่ในรถสิีอยู่ในรถแต่รอเอองาอ๋อรอแบบว่าพคนเผาพ่นยังแล้วเข้ากาลงไปจัดงานรถน้ำซุปเนาะอะอาจะเอารถน้ำซุปจะสวดอืมติดแบบ้ว่าไม่ไปดีละใครยน้ำพอน้ำแม่พวกเนี่ย ดีแต่นางโมนางโม่ไปโยูมเจ้าเนาะได้เห็นพออะเียบอะเจีกด้ขาบปะนางโม่ไปโยมเจ้าก็แต่เมื่อแต่พี่บอกที่เดือนเด่จะแกเปิดพี่เพิ่มอะก็มาเลยกลเห็นมยบ่าไม่อยไปต่อที่วัดต้นพ บยอมมาเลยๆเนาะวันนี้ะอ่าอบรนี่นาอสิบบมาเรียนก็สิบบมาเรียนเลยได้มืนเนาะพอบรียนเขาเรียนเหตุงานใช่ไนี่เหรอว่าเขาแค่นเหตุงานนี่บเรียนแกบ่ตทนี่อะไรน่มงาอน้อมเยคนก็ได้เจอกั็พ่อคนชูมืออยู่แ้วว่า Mà, bố đi chờ có ờ, tè cả tè cả đi chờ gần nhau gạch gạch vô gạch gạch đây gạch gần gạch gạch đây gạch gần gạch đây gạch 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 กำแพงตะกี้วะความคิดของเฮานึ uh ่ง huh. ว่ากำแพงบ้านกำแพงอย่างน้นนึกว่าผนังเพื่อนอย่างี้นนึ่ว่าผนังเพื่อ่นะเฮ็ดเบอกล่ะมัน้าบอกใอยู่กับปลาเล็นะเขาบอาพิ่นเพิ่าบ่ป่ะ เพิ่นผาเพิ่อนยางบอพิสนี่ปะว่าเพิ่นผาเพิ่นยังบอว่พิสดนี่บอบ่บริการพี่จิมจุยค่ะ้าคะหนาวเป็นยังว่าขอหักใช่ปะ ขอขออันอบริหารอบหานะนะ่อบปเหารบรเวนะขอูกระ้าฮะกระทะก็กับนสักสกไรว่ามันฝุ่นอโอ้ <h <h ่ัน่อวานแล้วมันก็แทกกับพื้นเนาะเวลาเราเราเราหน้าลงเนาะมันักมันมัน่กเห็นเห็นตามันที่วานเขาลงมันที่ว่าบูญทับเรานะ แบบรับความหน่าลงแล้บ <n> ัดนี้แหละแต่คอน่ะบ่ได้ฮักตีปะมันกแกลงเนาะเพื่อสิยกได้เฮาเห็นบ่มันบ่นนามัน

บเห็นละวันว่าไปละพวกโยกโยกกะชั่วันจะไปก็ไปอืยวัววัดเอวาันเปวบ้านชันาดยอืเระจําคลกแน่วัน OK, sao phải truyền đi. Hả? mọi người. Ba, mọi người. Ba, mọi Nó chả mọi người. Nó mọi người. Ba, mọi người. à mọi người. Ba, mọi lên Ba, mọi người. ขมินขีดินเก่มี่ดิ่ขาวปิขี้ดินว่นะลูกะทำการกินดเป็นผิดเป็นไปเลยเดี๋ยวหนาวเยก็จริงอใไนี่หาใบใหใเ้อไปกินผักเขียวอ่นะไปกินผักเขียวนี่จะไปกินนั่งจาดินไปกินนั่นี่ล่ะูงเสื รากินผ้าเขียวอ่ะอันนี้กินย่งไงนี่เฮ้ยอือก็เอาวอาจัากนอะเอาจักเผ็ดไช่เนาะหูาจักเผ็ดไช่เนาะแต่ละคนผมกงระวังระวังเอานี่ไอยังไงกโอวย เดเบนมก็นะไปยูยูยังน้แม่ก่ฝ่นมุงต้ายวะนี่มุ้งต้ายขาจีขาอะไรวะนี่ขงนอกกับเจ้บวงยัดปากวะนี่ใช่แมลูกตีตีตีแม่ไปตีแม่ไปช่ยยตีแมมตบมช่ยช่งวะนี่ช่ยันะไปนั่งช่ย ไม่ชอบภัยนะเดี๋ยวนี้เาหานเกฉงนงเพื่อนเพื่อนอันนี้กับฟาสุดยอดบอกว่ายายาผัดจังแกงบุ่นบุนให้กว่าพีชงเดนให้อืมเฮ้ยได้แม่ใบให้นได้ดุบ่แม่ใบห้นได้ดุถอดอ้าถออ้าถออ้าลง

tha như bạn thấy anh ấy tạ pin nè ủa uh, uh, cái nhíp vào được tạ pin pin như bạn nữa sa ah, tè là con đi à. Oh. à. Đừng bố nhỉ Hãy subscribe không เขาเวตีม mm ันแล้เออมันเบิรดเลยหล้วว่าเขานี่เบดเลย้นมทังเออเอาเอาไปเอาไปอันนั่นนไปกินไปกินทานบ่ร์ดตามทุ่งวะอ้าไปทีเดียวเบิ่งก็ไปกินทานเบิดอะไรนั่นได้นะเขาว่าไปกินทานเดียวเบิ่งเขาเม่าหมดกินไม่รูก เมตูุบอกให้ไม่เชื่อเขานะกินแนะบอกอไปบอาเขาออกไ,นนไอวเนาะ,ะไปทางนั้นเลยเขา,าออกไปไปรับลุงบุญแล้วก็ออกไปทางนั้นเลยปวะบุญเอาเกิบเอาเกิบขึ้นนะบาง่อไเอาเกิบขนะึ้นจะไปใช้ไหมนี่อย่าหออนนื้อกวนีหายเพิ่นกลวยนี่เพื้อทองหื้อใสมั้ยางงี้ชากสั้นมันทอดอยู่ได้ดิเออิด มาหื้อท่องหื้อใส่แม่ได้แม่หื้อท่องมนได้เดวนคนายบ้านเีแหล้ายอืมางบ้านน้อยทางานเอบื่งก็เป็นแต่ลายยุ่เห็นข่าวไทยลงนั่นแต่นี้ยขายยุข่พวกรายเน่อ่าข่าวพวกร้นอยูใ่หไปไปบันทดื้อนั่งจะได้พัเฮ้

นั่นใช่าคู่บอกนะว่าที่จแตบมนให้สาคู่ตมสูงคะแนนลูกชิดกัยนะายาิาม้คะแนนได้แต้มได้พยาได้แต้มได้เนเป็นหัวหน้าทีมอนห้องตายบัดนี้้องต้อบิวก็ได้ไปแน่นต้องายุเป็นอาทิตย์แหละตายรถอันชื่อเป็นที่หนึ่งด็เออเชื่อไปเหรอไอ้ไปลยเอาวัดนี้ยังบอกหอดนั่นไี่ไป พ่อท้ uh ันตาแต่ um, so ้ตาล้กาคืนม so uh ัน huh. ม hmm. yeah. ู่บานชามมันไปเพืองไปไปเชื่อไปนี่ไงชาคู่ใช่สมขคืนทั้งสองเลยอ๋อไปน้ำกันหมายมันก็เลยเปียบพ่เนี่นี่นวิวไปไป่ว่อไปห้องามเนาะยิ่าวคู่ยิ่งเนาะไปน้ำโปตเก็บแต้มไหเลู เห็ดก็ย des so ้อนหัวลงไปอย่างนี้นไม่น่ดะ้รนั่นกนแต้มหนแน่นา่้ได้ช่องแต้มสแต้มี้แต้มหนาแน่นไ่ได้เป็นที่หนึ่งผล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 ทางนั้นกันมุนมุนโยนะน่อแต้มู้ย้ย่ขึ้นไปอยู่ตรงคูยยุ่ยบ่อยากอยู่ตรงคูยย่ยบ่ฮะอยากอยู่ตรงคุยได้เหรคุยอันนี้ Khu, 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 khu anh ní, <laughs> <Để đồ ăn cười> khu đi à, này khu khu à. khu sẽ đấy, từ nãy khu đấy, nè, này, อืองไปเบ่งดูยินตะมูว่าอะไรหอดหอดใกล้หอดรงเียดอะไรปากยืดออกมาเลยหมอจิบข้อไปหอยยืดออกมาได้วิวเฮ็ดด้วยค่ะเฮ็ดไแม่จะบ่งดูแม่จะเบนเลยเฮ็ดอไรเออเลอเอ่ออเออเอออเากเออเอดเออเออเออเอ่ะเออเออเออเอเอเออเอออเเเอ

โอเคชาวประมงเลยคลิปนี้เราก็สิขอโต้ไปเลยวันนี้เนาะวันนี้จะฝากพ่อแม่พี่น้องก็ไล่ก็แส้ก็ติดตามให้ชาวท้องคือก้าเด้อเนาะไปเลยสบายดีและสวัสดีวัตสุขสู่คนเด้อเนาะบายบายสบายดีจะไปดิโอเก่งแธอเด้อดุด้วยนีะก็ไปอยู่ได้เนาะจากสองสามมือสี่ห้ามือพูดจ้ะ ก็วันคานบ่กันก็ว่าเผาเออเผาวันคานวันคานั้นก็ประเทศบ้านบ้านเราคือเผาไปเลยจากแล้วบ้านเราเนาะวันขัน้นรรเนี่ยเด็กเงินตัว่าวันคาน้นน่ะตอนนี้นะ่ะรออยู่รออยู่ในรถตอนนี้นะ่ะรอนี่รถอันกู้ภักู้ยังแล้วรถไปรับช็อปเนนี้นอเอามาวัดแล้วแต่รอแบบว่าให้เขา,าเผาแล้วก่อนนะเขาก็เอาลงไปจัดงานต่อสินะหมสารานบ่าว่างเลยมันบอะไรบ้าง